สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ สิบสี่ เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ กับแนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้า vip นะครับผลออก ศูนย์สองห้าเก้าห้านะครับ ศูนย์สองห้าเก้าห้า ใครที่ใช้ชุดวินนะครับถือว่าเข้านะครับตรงๆเลยสองห้า นะครับชุดวิน ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดนะครับเน้นในที่สองใครนำสองไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้า นะครับส่วนตัวเจาะผมเจาะให้ที่สองห้า นะครับสองห้าเสียดายเนาะสามตัวผมจับให้เจ็ดสองห้าแปดสองห้านะครับมันออกศูนย์สองห้า ก็ถือว่า ตำแหน่งถูกหมดนะครับผิดหลักร้อยนะครับผิดหลักร้อย ก็ถือว่า วิ่งลูดเข้าบินเข้าแล้วก็เจาะเข้าเนาะตรงๆตัวเน้นด้วยนะครับสำหรับนิเคอิเช้า vip พอมารอบบ่ายนะครับหลุดนะครับรอบบ่ายหลุดหมดเลยเนาะนะครับ เข้าเลขเจ็ดตัวเดียว ในชุดวินคือตัวประกบ ก็มีแค่หกเจ็ดเนาะเลขเด่นผมหลุด ครับเลขเด่นหลุด ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่สิบห้า วันที่สิบห้านะครับ ที่สิบห้า เดือนห้า สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้ากันก่อนนะครับนิเคอิเช้า เช้า vip ครับแล้วก็ บ่าย vip ครับ ตอนนี้แนวทางบ่ายหลุดบ่อยเนาะนะครับแนวทางบ่าย ครับก็มาตามกันเนาะสำหรับนิเคอิเช้า vip วันนี้ชุดวินผมให้ ให้ที่เลข ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สำหรับชุดวินนะครับ ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ห้ากับหก ผมให้ที่ห้ากับหกนะครับ ก็เน้นในที่เลขห้า เจาะที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า กับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ สองห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด ครับสองชุดนะครับ เน้นในที่เลขห้า ชุดวินตามนี้เลยนะครับชุดวิน ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับสำหรับนิเคอิเช้า vip นะครับ ส่วนเลขหกผมไม่ได้จับนะครับถ้าท่านเล่นหกก็ระวังเก้าด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งมันก็อยู่ในชุดวินมันจะมาหกเก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเล่นหกนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่ เน้นในที่ ห้าเจ็ด ครับเน้นในที่ห้าเจ็ด ส่วนห้าแปดห้าเก้าก็เป็นชุดรองนะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย vip นิเคอิบ่าย vip ผมลืมบอกไปเนาะนะครับหกนะครับถ้าท่านจะจับก็หกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับ ก็ถ้าเล่นสองชุดก็ <coughs> ถ้าท่านไม่ได้วินนะครับ หรือว่าไม่ได้รูดนะครับ ก็เล่น หกชุดเลยนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นก็คือ ห้าเจ็ด นะครับ หรือว่าท่านไม่ไล่ก็ได้เอาเฉพาะเลขเด่นนะครับ หกมาจับที่ หกเจ็ด หกระวัง เก้า ก็เอามาจับที่ เก้าเจ็ด นะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับ บ่าย vip วันนี้ผมให้ชุดวินที่ ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปด เลขเด่น ได้เลขศูนย์ กับเลขหนึ่ง ผมเน้นให้ที่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ด เจาะให้ที่หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด <coughs> ส่วนตัวที่ผมเน้นผมเน้นให้ที่ หนึ่งหก นะครับ สามตัวจับไปที่ เจ็ดหนึ่งหก แปดหนึ่งหก นะครับ มาตามกันต่อเนาะสำหรับบ่ายนะครับ บ่ายจะเดินหรือเปล่านะครับ เน้นที่เลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ด นะครับ ตามนี้เนาะนะครับสำหรับ นิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ สิบห้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ